สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวรชัยเต้ยเสด็จลำเพลิน Official นะครับพี่น้องครับตอนนี้ก็เวลา เที่ยงกว่านะครับผม นะครับตอนนี้ก็กำลังสีเดินทางครับ ไปหับพี่ต้นนะครับไปหับไอ้ต้น ไอ้ร่องครับ พี่ต้นวิมลชัยนะครับเพราะว่าสิได้ เดินทางไปน้ำกันครับสองชัย นะครับทัวร์ บึงกาฬ อุดรขอนแก่น แล้วก็โคราชนะครับ4 5 6 7ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดแล้วครับพี่น้องฮอดโดมพอดีครับ มาถึงแล้ว แล้วสิบ่ปล่อยผมบ่เนาะแล้วว่าอย่าให้เกินเที่ยงเด้อพะนะ <laughs> โอ้คนนอนเกือบแจ้งเนาะครับเนาะนอนแจ้งแหม ตื่นเที่ยงแล้วผม เที่ยงพอดีผมตื่น <laughs> แล้วบอกว่าอย่าเกินเที่ยงเด้อว่าซั่น แล้วสิบ่จมให้ผมบ่เนาะมันแต่ว่าก็ฮอดคือเก่าทันคือเก่าครับ ผู้ใดเสียนนท์ เฮ้ยเสียเฮานี่ อ่ะเสียสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปบ่นี่ไป
สวัสดีครับ ไปอยู่ครับมาครับไอ้ต้น
โอ้
ไปเดินทางน้ำกันครับ
เอารถไป โอเค เดินทางปลอดภัยครับผม
ครับผม
ไปวรชัย
มันได้หลายคลิปแล้วว่าเสียนนท์ <laughs> มือนี้ ตอนนี้ก็เวทีเพิ่นก็กำลังสิรื้อครับผม กำลังจะรื้อเวทีนะครับ ลงไปหา ไปใส่เราคือเห็นแตะของเปิดท้ายรถไว้ เดี๋ยว โทรหาไอ้เพิ่นจักบาทก่อนครับ ตอนนี้กำลัง ม้างเวทีครับ อาจารย์คอนวอยเพิ่น เพราะว่าสิได้เตรียมสวัสดีครับผม โอ้ยดิ เอ้าสวัสดีครับผม
โอ้ยมาแล้วโอ้
สวัสดีครับ
ยกำลังจมหาอยู่แล้วเดี๋ยวสวัสดีครับ
เอ้าสวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับผมป้าด เป็นพระกระเฮ็ดยังนั่นเป็นพระกระเฮ็ดยังนั่น
เฮ็ดจังไดคือให้เขาจมแท้
ยังรู
ยายสวัสดีครับยาย
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
มา ยกกล่องใส่ว่าท่านเลยมา
ยาย สวัสดีครับผม
โอ้ย
อย่าเฝ้าว่าผมจะได้หลับ นาฬิกาปลุกกับว่าตื่น
โอ้ยอัน
บ่ต่างกับยายไล่
ของยายเด้อ
บ่ต่างกับยายไล่ดอก
อะ ยาย
พี่น้องโทรหาว่าสั่นเฮานอนแจ้งเนาะ
บ่ คือกันผมกับสายเขากับบักหลายไหม
เป็น
บ่ต่างกับ
บ่ได้
หยังคือบ่อันคือบ่ไปถ่ายคลิปยายกินข้าวบ่แซ่บปะนะโอ้แล้วค่อยก็
ยายไล่แล้วหอกะมานี่
มันนอนช่วงสิแจ้งไหม นอนช่วงเช้าไหม
แม่นคือกัน
คือกันนอนเช้ากัน
ครับ
เอามาจากนี่ก็ตี 4 แล้วเนาะ
ไม่นอน 2-3 ชั่วโมง
แม่นครับ ปาด
โอ้ยโทรศัพท์ก็ได้
อันนี้ ที่มาไล่ยายแหลมบ่นี่
คือเป็นยังซี่
เมื่อคืนนี่บ่ครับ
กับโทรศัพท์
ผมมาไล่ยายไล่บ่นี่ว่ามันของพ่อแหลมแม่
พ่อบ่มีจนเราบอกมาเตยหมดแล้ว
เอา
โทรศัพท์มัน
เราหนาลาเราเลยออก
ถ่ายได้คลิปเดียวแล้วมัน
ปาด
แผนกแกเด้
มาเนี่ยแกะ
คันหัวหน้า
คือ บ่ใส่แนวหนีบกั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 บไหมครับ
อยู่ใส่บ่เต็บสีกหมดแล้วเลย
โอ้ยสวัสดีครับวรชัย
อืม <laughs> สวัสดียายไล่ครับ
อัน ที่แรกก็ว่าสิซื้ออยู่ดอกเพราะว่าปีหนึ่งได้พวกหนึ่งก็เลยบ่ซื้อ
โอ้คักเนาะ นั่นที่ซื้อไว้แม่อันคนบ่อึดเงินน่ะแม่ครับ อันละ79 59บาทนึงแหมซื้อมาไว้จักโหลนึงก็ได้ตัวใหญ่
นั่งแกะพวงมาลัยเจ้าของอยู่เนี่ย
เอาเดินเปล่าเดินทางที่มันอัน
ไปเดินทางก่อน ครับผม
สิบ่ายสองแล้ว
ไปไอ้ห้อง
ไงการใช้
พอแล้วหลายคลิปแล้วไอ้
ไปเดี๋ยวขึ้นไปเอาอันนี้ก่อนเดี๋ยว
ครับพี่น้องครับ เวทีเฮาก็สิได้รื้อนะครับ เตรียมเลยบัดนี้ครับบัดนี้เตรียม เพราะว่าฤดูกาลใหม่ครับรูปแบบเวทีใหม่ เวทีงามงามครับบอสเพิ่นเอามาให้เบิ่งแหม สุดยอดเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้ครับ สุดยอดนะครับเวทีงาม ระบบ จอ LED กะสิใหม่ครับพี่น้องครับ ระบบจอ LED ก็จะใหม่นะครับ แล้วก็ ระบบไฟเฮาก็เพิ่งซื้อมานะครับระบบไฟเฮาก็คือว่าใหม่อยู่แล้วเครื่องเสียงนี่บ่ต้องห่วงครับพี่น้อง เครื่องเสียงของเสี่ยนนท์นะครับบ่ต้องห่วงไอใส่ซื่อๆกับมวล นะครับมอนิเตอร์นี่ได้ยินเสียงแจ้งชัดแจ๋วนะครับบ่เฮ็ดให้ ผิดหวัง นะครับแน่นอนฤดูกาล ที่จะมานะครับวันที่24กันยายน นะครับ มื้อนี้นะครับบอสเพิ่นไปเบิ่งรถแห่ เพิ่นถ่ายรูปรถแห่มาให้เบิ่งส่งมาให้เบิ่งเวทีแบบสุดยอดอีหลีคือกันครับรถแห่ครับ รถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพงหน่วยหนึ่งเพิ่นตัดข้างออกแล้วก็ เฮ็ดเป็นเวทีต่ำลงกว่าเก่า นะครับเป็นเวทีอย่างดีเลยครับพี่น้องครับ สุดยอดอีหลีครับผมสำหรับ ทีมผู้บริหารทีมบอร์ดนะครับ พร้อมที่จะปรับปรุงนะครับน้อมรับคำติชมจาก FC จากพี่น้องที่เพิ่นติชมมาแบบนั้นแบบนี้นะครับบอร์ดเฮาก็พร้อมที่จะปรับปรุง นะครับทีมงานเฮาก็พร้อมที่จะปรับปรุงคือกันนะครับศิลปินนักร้องนักดนตรีก็สิปรับปรุงไปนำเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ คือนั่นมาแต่ละบัดที่นี่ มื้อนี้ไปสองโสดครับผม มื้อนี้ถือว่า ไอ้ต้นเราโสดได้มื้อนี้ เอามาแม่ครับทาดูหน่อยด้วยครับนี่ ทาดูหน่อยด้วยครับพระเจ้าโดนผมได้นี่
เฮ้ยคืออะไร
<laughs> โอ้ย
หา2 ชั่วโมงจนกี่รับแล้วนี่ มา
ทาตะบกโดนแม่
ไปใช้หลังรถ
เดี๋ยวผม เดี๋ยวไว้หลังมา ก็มันก็บ่มีหยังหนักเลยล่ะ ก็หิว คนละข้างก็หิวใส่
ปิดก่อนก็ได้ในคลิป
เอ้าก็มันท่านได้เวลาเมียผมคลิปแรกผมเลยนี่ <laughs> ยังว่าเอาไหม มื้อนี้ โอ้มื้อนี้เพิ่นโสดเด้อมื้อนี้
ไอ้โซ่เต็มมือเนี่ย
4มื้อพุ่นแล้ว
สองไส้เฮาได้บัดนี้
สอง
ครบสามไส้ได้มื้อนี้ครับพี่น้องครับ บ่ครบสามไส้ได้มื้อ ไอ้เราไปธุระด่วนๆ
กำลังโอเคเดี๋ยวผม ไปโอเคเฮาเรียบร้อยไอ้เบิดแล้วบ่กอง
เรียบร้อยแล้ว
โอเคครับวันนี้ลูกหลานก็จะได้เดินทาง ไปแล้วไปกันเด้อครับยาไร ครับ สาธุครับผม นะครับพี่น้องนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ เสียลงไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันนะครับ
บึงกาฬนะครับ บ้านแพงบึงกาฬ 300กว่าโลเลยครับ
คุณละติดไปทำโค้ง 300กว่า
นะครับ300กว่าโลเลยนะครับใช้เวลาเดินทาง5 ชั่วโมง5 ชั่วโมงกว่านะครับ ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ก็ถือว่าบ่ฝ่าวแน่กับฝ่าวแน่กับบ่ฝ่าวแน่ <laughs> เอาเดินทางครับพี่น้องนะครับปิดคลิปไปนี่
พี่น้องค่อยๆไปนะครับพี่น้อง กำลังสิปิดนี่ครับ
โอเคนะครับโอเค
อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเขาเป็นหลายที่เขามารับชมนะครับเขามาให้กำลังใจนะครับพอกันเมื่อแรงอยู่ที่บึงกาฬซิตี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ลงไปสำนีพอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ